คุณรู้ไหมครับว่าการจะทำออนไลน์เนี่ยมันมีโทรศัพท์ที่ฮิตที่ทำให้ภาพสวยแล้วก็ดูดีนะทุกคน คือ แต่ก็บอกก่อนแล้วกันว่าคุณอาจจะใช้ iPhone นะครับตามที่เขาแนะนำกันมานะ แต่ krusamtv ก็ใช้ iPhone แหละ คุณชอบภาพ krusamtv ไหมล่ะ ถ้าเกิดชอบก็ใช้ได้นะครับ แต่เขาแนะนำให้คุณใช้เป็น vivo นะ vivo V 20นะ ไปลองตามดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณหาเจอก็ลองใช้ vivo V 20เนี่ย ภาพของคุณจะสวยมากๆเลยนะครับ ในการทำวิดีโอหรือการไลฟ์ต่างๆ เพียงมือถือเครื่องเดียวนะ แต่ว่าถ้าเกิด krusamtv ก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปที่เขาใช้กันแล้วเขาวิเคราะห์กันมาแล้วว่ากล้อง iPhone มันทำแล้วมันจะหน้าเหลืองอะไรแบบเนี้ยทุกคน แต่สำหรับ krusamtv krusamtv ก็ชอบนะ ก็ใช้ iPhone ก็โอเคดี แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองไปใช้แบบ vivo ตามที่เขาพูดมากันก็ลองดูนะ krusamtv ก็ดูภาพคนอื่นที่เขาใช้นะ ก็สวยนะ สวยจริงๆนะทุกคน ลองดูได้ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดแชร์ไปเพื่อนๆที่น่ารักของเรานะครับ และถ้าเกิดใครชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเอง สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์นะครับผม ก็สามารถกดติดตาม krusamtv ได้เลยครับเดี๋ยว krusamtv นำความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนอย่างแน่นอนนะ วันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับ รักคุณครับ บ๊ายบาย love you นะ